สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาทำเกมโยงเส้นจับคู่กันนะครับ ซึ่งถ้าเรา search ใน Google นะครับ เราก็จะเห็นรูปแบบนะครับ ในการทำเกมโยงเส้นจับคู่มีหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะโยงจับคู่ในแนวตั้ง แนวนอนนะครับ หรือว่าการโยงเส้นแบบคณิตศาสตร์ แบบจับคู่คำศัพท์อะไรต่างๆนะครับ พอเราได้ไอเดียนะครับในการทำแล้วนะครับ เราก็จะมาทำเกมของเราบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็จะมาออกแบบใน PowerPoint นะครับโดยจะทำเป็นรูปสัตว์นะครับ ในที่นี้จะทำเป็นรูปสัตว์แต่ละตัวนะครับ จากนั้นก็จะให้มาจับคู่นะครับกับภาพคำศัพท์นะครับ เมื่อโยงเส้นจับคู่แต่ละจุดครบแล้วนะครับ ก็จะให้โชว์คะแนนออกมานะครับ นี่คือรูปแบบเกมของเราที่จะทำในคลิปนี้กันนะครับ ทีนี้เราก็จะไปลุยกันเลยนะครับ เปิดโปรแกรม Construct 2 ขึ้นมานะครับ จากนั้นไปที่เมนูไฟล์ New นะครับ New Empty Project กดปุ่ม Open ขึ้นมา เสร็จแล้วนะครับก็จะมากำหนดขนาด Windows Size เป็น 1280, 768 นะครับ เสร็จแล้วคลิกลงไปที่ Layout Size นะครับ 1280, 768 เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ทำการปรับขนาด Layout ให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นมาที่ Layer นะครับ Layer 0 ก็จะตั้งชื่อว่า BG เสร็จแล้วก็จะนำภาพ Background เข้ามาโดยการคลิกขวา Insert New Object แล้วก็เลือกแบบ Sprite นะครับ ตั้งชื่อว่า BG Game กดปุ่ม Insert นะครับ แล้วก็ไปนำภาพนะครับ ฉากหลังเข้ามานะครับ ในที่นี้ได้เตรียมฉากหลังไว้แล้วนะครับ ชื่อว่า BG Game เสร็จแล้วก็ปิดลงไปนะครับ Snap to Grid เรียบร้อยนะครับ ล็อก layer ไว้สำหรับ Background จากนั้นกดบวก layer ขึ้นมาอีกนะครับ เปลี่ยนชื่อ layer นะครับ เป็น Layer Game และเราก็จะทำการสร้าง Object คำถามขึ้นมานะครับ โดยการคลิกขวา Insert New Object เลือก Sprite นะครับ จะตั้งชื่อว่า Q นะครับ ย่อมาจาก Question กดปุ่ม Insert นะครับ แล้วก็ไปนำภาพคำถามของเราเข้ามาโดยการคลิกขวา Import Frame from File นะครับ แล้วก็ไปเลือกภาพนะครับ ตั้งแต่ Q1 Q2 Q3 Q4 คลิกขวา delete frame 0 ทิ้งนะครับ และมากำหนด speed ตรงนี้ให้เป็น 0 แล้วก็ปิดลงไปนะครับ จากนั้นให้ทำการกดปุ่ม Ctrl แช่ไว้นะครับ แล้วก็คัดลอกภาพนี้ออกมานะครับ เราจะใช้ทั้งหมด 4 ภาพนะครับ ก็คัดลอกออกมาทั้งหมด 4 ภาพแบบนี้นะครับ ทีนี้แต่ละภาพนะครับ เราก็มากำหนด initial frame ตรงนี้นะครับ ภาพแรกก็คือเฟรม0นะครับ ภาพที่ 2 เปลี่ยนเลข 0 เป็นเลข 1 ภาพที่ 3 เป็นเลข 2 นะครับ แล้วก็ภาพเลข 4 เป็นภาพที่ 4 เป็นเลข 3 นั่นเองนะครับ เราก็จะได้ภาพแต่ละภาพแบบนี้นะครับ จากนั้นให้ทำการดับเบิลคลิกเข้ามานะครับ ในภาพนี้ แล้วมาคลิกที่ Set Collision Polygon นะครับ คลิกลงไป ให้ปรับนะครับพื้นที่ที่เราจะ collision ก็คือให้มีขนาดเป็นรูปสี่เหลี่ยมเท่ากับวงกลมก็พอนะครับ เราจะให้เป็นจุดสัมผัสแค่นี้นะครับ จากนั้นคลิกไปรูปที่2นะครับทำแบบเดียวกันนะครับ ปรับจุด collision ให้มีขนาดเท่ากับวงกลมนะครับ ภาพที่ 3 คลิกลงไปนะครับ แล้วก็ปรับตรงนี้นะครับ แล้วก็ภาพที่ 4 นะครับ เรียบร้อยแล้วก็ปิดลงไปนะครับ นี่คือในส่วนของนะครับภาพคำถามนะครับ ชื่อว่า Q นะครับ ทีนี้นะครับในแต่ละภาพนั้นนะครับ เราก็จะใส่ตัวแปรหรือว่า instance variable เข้าไปด้วยนะครับคลิกที่ instance variable ไปที่นะครับเครื่องหมายบวกนะครับทำการสร้างตัวแปรขึ้นมา ตัวแปรตัวแรกตั้งชื่อว่า touch T O U C H E D นะครับ ตั้งชื่อว่า touch type นี้ให้เป็นแบบ boolean นะครับ กดปุ่มโอเค จากนั้นกดบวกขึ้นมาอีกนะครับ ตั้งชื่อตัวแปรว่า id นะครับ เป็นแบบ number นะครับ ตัวแรกนี้ให้กำหนด number มีค่าเท่ากับ 1 กดปุ่มโอเคนะครับ แล้วก็ปิดลงไป จากนั้นคลิกไปตัวที่2นะครับ ตั้ง ID ให้มีค่าเท่ากับเลข2นะครับ คลิกในภาพที่ 3 ID มีค่าเท่ากับ 3 แล้วก็คลิกไปภาพที่ 4 ID มีค่าเท่ากับ 4 นะครับ โอเคนะครับ นี่คือในส่วนของภาพคำถามหรือว่าภาพ Q นะครับ ทีนี้ภาพ choice ตัวเลือกหรือว่าตัวคำตอบนะครับ เราก็สร้างขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ก็คลิกขวา Insert New Object เลือก Sprite นะครับ ในที่นี้จะตั้งชื่อว่า A นะครับ ย่อมาจาก Answer หรือว่าคำตอบนะครับ กดปุ่ม Insert นะครับ แล้วก็คลิกลงไป จากนั้นคลิกขวา Import Frame from File นะครับ ไปนำภาพนะครับคำตอบตั้งแต่ A1 A2 A3 A4 เข้ามาแบบนี้นะครับ กดปุ่ม Open แล้วก็คลิกขวา Delete Frame 0 ทิ้งนะครับกำหนด speed ตรงนี้ให้เป็น 0 นะครับ พร้อมกับปรับ Polygon นะครับ Collision ตรงนี้นะครับ ให้เป็นภาพสี่เหลี่ยมเช่นเดียวกันนะครับเฉพาะวงกลมเท่านั้นนะครับ ภาพที่ 2 แล้วก็ปรับเข้ามา ภาพที่ 3 นะครับ แล้วก็ภาพที่ 4 เสร็จแล้วนะครับ เราก็ปิดลงไปเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้ในส่วนของ Object ชื่อว่า A หรือว่า answer ตรงนี้นะครับ ให้นะครับไปที่ instance variable กดบวกนะครับ ตั้งชื่อ ID ขึ้นมาเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็คำตอบแรกนะครับ ถ้าภาพแรกของเรา ID 1 คำตอบก็ต้องเป็น 1 ตรงกันนะครับ monkey กับภาพนี้ก็ต้องเป็น 1 ให้ตรงกันนะครับ กดปุ่มโอเคแล้วก็ปิดลงไปนะครับ จากนั้นทำการ Copy นะครับ หรือว่าคัดลอกภาพนี้มานะครับ Ctrl แช่ไว้นะครับ ลากออกมานะครับ Ctrl แช่ไว้ลากออกมา Ctrl แช่ไว้ลากออกมาแบบนี้นะครับ และภาพนะครับ อันที่ 2 นี้นะครับ เราก็จะให้โชว์ ก็พิมพ์เลข 1 ลงไป ตรงนี้ก็พิมพ์เลข 2 ลงไป อันนี้ก็พิมพ์เลข 3 ลงไปนะครับ Frog ตรงนี้ ID ก็จะเป็น2นะครับ 2 กับ 2 ตรงกันนะครับ Penguin นะครับ ตรงนี้ ID ก็จะเป็น 3 นะครับ แล้วก็อันสุดท้าย Dog ID ก็คือ 4 นะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเฉพาะค่า ID นะครับ แต่ตัวคำถามตัว Q นี้ก็จะมีทั้ง Touch เป็น Boolean นะครับ เป็น Boolean แล้วก็มี ID เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับ เวลา run หรือว่าเราเล่นเกมนะครับ เราจะให้มีการสลับนะครับ จะให้มีการสลับตำแหน่งนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะสร้าง Object ขึ้นมานะครับ โดยการคลิกขวา Insert New Object เลือกเป็น Sprite นะครับ ตั้งชื่อว่า Box นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อว่า Box Q นะครับ สลับทั้งคำถามคำตอบด้วยนะครับอันแรกเราจะตั้งชื่อว่า Box Q กดปุ่ม Insert คลิกลงไปนะครับ จากนั้นมากำหนดนะครับ มากำหนด Resize ก็คือลดขนาดบล็อกลงนะครับ เอาสัก 20 คูณ 20 ก็พอนะครับ ไม่ต้องบล็อกใหญ่มากนะครับ กดปุ่มโอเคนะครับ จากนั้นนะครับ เทสีอะไรลงไปก็ได้นะครับเทสีอะไรลงไปก็ได้สมมติว่าเทสีแดงก็แล้วกัน แล้วก็ปิดลงไปนะครับ แต่บล็อกนี้เราจะไม่โชว์ให้เห็นนะครับ เราจะมีอยู่แต่ไม่โชว์ให้เห็น เพราะฉะนั้นเราก็จะมาที่ initial visibility ตรงนี้นะครับ ให้เป็น invisible นะครับ ก็คือซ่อนไว้นั่นเอง ทีนี้บล็อก Q นะครับ ตรงนี้บล็อก Q เราก็จะเอามาใส่ตรงจุดนะครับ จุดที่เราจะลากคือตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ Control แช่ไว้นะครับ แล้วก็ลากออกมา ลากออกมาแบบนี้นะครับ จุดนี้จะเป็นจุดสำหรับสุ่มตำแหน่งสลับตำแหน่งกันนะครับ เราจะให้บล็อกนี้มันสลับตำแหน่งแล้วภาพก็ไปเกาะตามบล็อกนะครับ ไม่ให้เหมือนกันนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราได้บล็อก Q แล้วนะครับ เราก็จะสร้างบล็อกคำตอบเช่นเดียวกันก็โคลนนิ่งเลยนะครับ คลิกขวา Clone Object Type นะครับ แล้วคลิกลงไปแล้วก็เปลี่ยนชื่อนะครับ จาก Q2 เราก็ตั้งชื่อว่า Box A นะครับ Box A ทีนี้นะครับ Box A ก็เท่ากันนะครับ ก็คือ Control แช่ไว้นะครับ Copy ออกมานะครับ Copy ออกมาแบบนี้ให้มีจำนวนเท่ากันนะครับ บล็อก A ก็จะใช้สลับคำตอบนะครับ ทีนี้เราคลิกลงไปที่บล็อก A ให้ทำการนะครับใส่ instance variable นะครับคลิกที่ instance variable กดบวกขึ้นมานะครับ ตั้งชื่อว่า use นะครับ use use type ตรงนี้ให้เป็น boolean นะครับ กดปุ่มโอเค แล้วก็ปิดลงไปนะครับ คลิกลงไปที่บล็อก Q นะครับบล็อก Q ในส่วนของคำถามนะครับ คลิกที่ instance variable กดบวกนะฮะตั้งชื่อว่า use เช่นเดียวกันนะครับ ตั้งชื่อว่า use เป็นชนิดเป็น boolean เหมือนกันนะครับ เป็น boolean เหมือนกัน กดปุ่มโอเคนะครับ แล้วก็ปิดลงไป เรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับ เวลาเราทำการลากเส้นนะครับ เราก็จะสร้างเส้นขึ้นมา 4 เส้นนะครับวิธีการสร้างก็คลิกขวา insert new object จากนั้นก็มาเลือกเป็น sprite นะครับ ตั้งชื่อว่า line นะครับ line 1 ก่อนนะครับ สร้างเส้นที่ 1 ก่อน line 1 กดปุ่ม insert แล้วคลิกลงไปนะครับ ทำการ resize ขนาดเส้นนะครับ เอาสัก ไม่ต้องใหญ่มากก็คือ 15 ก็พอนะครับ 15คูณ15 กดปุ่มโอเคนะครับ ทีนี้เราอยากให้เส้นเป็นสีอะไรนะครับ แล้วก็เลือกสีแล้วก็เทลงไปได้เลยนะครับ ถ้าว่าเส้นแรกเป็นสีฟ้าอย่างนี้นะครับ ทีนี้เส้นนะครับ เวลาเราลากเนี่ย เราจะต้องมากำหนดตรงนี้ก่อนนะครับ คลิกมาที่ set origin and image point นะครับ คลิกตรงนี้ขึ้นมานะครับ จะเห็นกล่องนี้นะครับ จากนั้นคลิกขวาที่ quick assign นะครับ คลิกขวาตรงนี้ แล้วมาที่ quick assign ให้เลือกเป็น left นะครับ ให้เลือกเป็นด้านซ้ายนะครับให้จุด origin มันอยู่ตำแหน่งซ้ายมือนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วปิดลงไปนะครับ ให้ย้ายนะครับ ให้ย้ายลายนี้มาไว้ข้างนอกเลยนะครับย้ายมาไว้ข้างนอกก่อนนะครับ ไม่ต้องให้ไปโชว์ใน layout นั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับได้ลาย1แล้วเราก็สร้างลาย2นะครับ คลิกขวา clone object type นะครับ คลิกลงไปมันก็จะเป็นลาย2คลิกขวา clone object type คลิกลงไปมันก็จะเป็นลาย3นะครับ คลิกขวา clone object type คลิกลงไปมันก็จะเป็นลาย4นะครับ แต่ทีนี้ถ้าแต่ละเส้นนะครับ เราไม่ต้องการให้เป็นสีเดียวกันนะครับ เพื่อความ สวยงามนะครับ เราอาจจะเปลี่ยนสี ไม่ให้ซ้ำกันก็ได้นะครับ สีแรกสีฟ้า สีที่2เอาสีส้มสีส้ม คลิกลงไปแล้วก็ปิดนะครับ สีลายที่3เอาสีเขียวอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เลือกลงไปนะครับ เทสีลงไปนะครับ แล้วก็สีที่4ลายที่4เอาสีชมพู คลิกลงไปแล้วก็ปิดนะครับ ก็จะได้ทั้ง4เส้นนี้ก็จะได้สีไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเล่นเสร็จนะครับ เราก็จะให้มีการสรุปผลคะแนนหรือว่าสกอร์นะครับ เราก็จะทำการบวกนะครับ บวก layer ขึ้นมาอีกนะครับ เปลี่ยนชื่อจาก layer 0เป็น layer score ก็แล้วกันนะครับ ตั้งชื่อ layer ว่าสกอร์ แล้วเราก็สร้างเทคขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ ใช้สำหรับแสดงสกอร์นะครับ โดยการคลิกขวา insert new object แล้วก็มาเลือก text นะครับ ตั้งชื่อว่า text score กดปุ่ม Insert คลิกลงไปนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มากำหนดนะครับ horizontal center top center top left เป็น center center ทั้งหมดเลยนะครับ จากนั้นนะครับกำหนดขนาดของฟอนต์นะครับ หรือว่าขนาดของตัวอักษร เราก็จะใช้ขนาดสัก 48 นะครับ เอาสัก 48 48 ตัวหนานะครับ กดปุ่มโอเคนะครับ แล้วก็เทคตรงนี้เราก็โชว์เลข 00 ก็ได้นะครับ แล้วมาไว้ตรงนี้นะครับเอาไว้โชว์ตรงนี้ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับ เวลารันในครั้งแรกนี้นะครับ เราจะทำการซ่อนสกอร์ไว้ก่อนนะครับ เมื่อลากเส้นครบแล้วเราถึงจะให้โชว์คะแนนนะครับ นี่คือเงื่อนไขในการเล่นเกมของเรานะครับ เมื่อเราสร้าง Object เสร็จแล้วนะครับเราจะใช้อะไรอีกนอกจาก Object ที่เราสร้างก็คือเราจะใช้ Touch นะครับในการลากเส้น เพราะฉะนั้นเราก็คลิกขวา Insert New Object นะครับ ไปนำ Touch เข้ามา ไปนำ Touch เข้ามากดปุ่ม Insert โอเค เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง Run Layout กันดูก่อนนะครับ ว่าถ้าสร้างมาทั้งหมดนะครับ เวลา Run Layout หน้าตาเป็นยังไงนะครับ เรียบร้อยนะครับ เมื่อ Run Layout ขึ้นมานะครับ เมื่อ Run Layout ขึ้นมานะครับ เราก็จะเห็นภาพลักษณะนี้นะครับ ในคลิปหน้านะครับ เราจะไปเขียนคำสั่งใน Event Sheet กันนะครับ ว่าถ้ามีการลากเส้นนะครับ แล้วก็ให้เส้นนะครับ ไปจับคู่แต่ละคู่ แล้วก็พอทำเสร็จให้มีการแสดงคะแนนนะครับ เราจะทำอย่างไรนะครับ เอาไว้ในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวเกินไปนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ